สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวันอาทิตย์นะคะ
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีบ่
Where we are now?
We are at the uh, Sunday market
Oh, what we gonna get today?
getting some plants first and foremost. We're gonna get a little handsaw as well.
And the fish.
And a fish.
อืมมื้อนี้เราสิมาซื้อต้นไม้ไปปลูกข้างบ้านนะคะ แล้วก็สิมาซื้อปลากัดพร้อม
Song fish.
สอง fish
Song ba.
แล้วก็ไปซื้อเลื่อยเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเราสิได้อิหยังนอกเหนือจากนี้บ่นะคะ ตลาดก็เริ่มสายแล้วนะคะ ตลาดรัตนะ ตลาดลาว เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเลยนะคะทุกคน ว้าว
Little puppies.
อุ้ย
How you doing? I'm good. Are you good? สิบบาทจะไปปลูกได้ก็ได้ได้เนาะ
ได้จ้ะแต่ว่ามันเป็นพอมันเนี่ย There's a mango.
Oh, these are mangoes.
ครับ What is that?
อันนี้สตอข้าวตัง
โหอืมเราต้องมาซื้อกาแฟร้านนี้นะคะ อร่อยมาก เคยซื้อแล้ว กินกาแฟ
I mean, even something like these, mate. I mean,
มีหมอลำพร้อม วันนี้มีหมอลำด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาซื้อเลื่อยกันนะคะ แมทธิวสิซื้อให้อีพ่ออีแม่ ไปเลื่อยฟืนนะคะเดี๋ยวกะอ่าตอนนี้ก็ให้แมทธิวไปเอิญอีพ่อกับอีแม่มาอยู่ว่าเพิ่นสิเอาแบบใดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกะน่าจะมาแล้วมั้งใช่ไหมโอ้ยหุ่นอยู่ข้างหลังโน่นไม่มาแล้วมาแล้ว แม่เอาตั้งไหนเอาซุ้มนี่ให้เอาอันนี้น่าจับ
บ่แบบแบบนี้ล่ะ
อันนั้น
ได้แบบไหนฮะ
อันนั้นขนขนาดยี่สิบสี่นิ้วแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
เอาอันกลางนี่นะ
พ่อเคยใส่อันนี้เด้
เออเอาอันกลางหั่นแหละนะ
ลดได้เท่าไหร่
รถนะ
เออ
เอาอันหนึ่งได้
hundred seventy บาทครับ
เอาตัวนี้ละนี่
เออ they like this one.
เอาไว้ในเวลาเดี๋ยวจะกลับมาเอา
แบบนี้มันสิต่อใช่ไหมขึ้นสูงได้ได้ซุ่มนี่
ยวนอยู่บ้าน
บอกเออเพิ่นไปเอิ้นแม่ว่างไหน
มินมามิน
มามา
มามามาเอาเรื่อย
อาสิเกีย
โอ้ย
ร้อยแปดสิบกับต่อนะต่อได้สิบบาท
นี่นะคะได้เลยมาแล้ว อันนี้คือกองฟืนของเรานะคะ ตอนนี้แมทกับอีพอไปใส่บุ พอพาแมทไปเล่น มันสิมาเลื่อยฟืนนี่แม่เฝ้าล้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะโชว์ตรงนี้ให้ดูนะคะ เราเพิ่งทำความสะอาดข้างบ้านข้างบ้านเสร็จนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาต้นไม้มาปลูก แต่ว่ามื้อนี้เราได้มาต้นหนึ่งมาปลูกบังตรง ตรงหม้อแอร์บ่ตู้แอร์บ่เขาเจ้าเอิ้น
ขึ้นอะไรเนี่ย
เพื่อสิให้มันบังแดด แต่ว่า ตอนถ้าเราทำความสะอาดเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราสิเอามาปลูกเพิ่มนะคะ ตอนนี้เอามาต้นเดียวซะก่อน เดี๋ยวต้องมาเบิ่งสถานที่ว่าเราสิปลูก นี่เราเพิ่งติดแอร์
แย่ แย่
เขาเจ้า
เนี่ยแม่จะมาปลูกเด้
โอ้ นี่
เอาเวลากวนก่อนมึงสิกวนหม่องใด
จักอหย่างโมโม
งามแหม เอาเกิดว่ามันมาบังนี่เฮาเบิดเหนียว อืม ห่างกันอยู่ดิ อืม อืม
เดี๋ยวใส่นี่ก็ได้มองขอบขอบกำแพงนี่
บ่บ่ใส่กลางมาพอกลให้ไหม
มันจะกลางใส่หลุมนี่รถแล้วสัน
บ่มาไก่อันนั้น นะตีนดอก นี่นี่นี่
เอาแม่พอกลได้
นี่หยังนี่ โจกบ่นี่ เอามึงทิบเข่าให้ในเด้อเถ่าเว้ยคนหิวเข่าเลยนี่ย่างสู้เรากินได้ล่ะเนี่ยเบิดบ่อยากครับแค่ย่างสู้เรากินรอดแล้วถามเราหน่อยเราว่าเรากล้ากินบ่เราไปทายเอาค่าเขาแน่
อ๋ออีหมิงมาแต่เหิง
นี่อย่าบอกเด้อลูก
มีมีมามีมามาพี่มาพี่มา
มันมีทอเหรอต้นเอาน้ำยังนี่
โอ้ยว่ามันถึกทอพอกระเดย
อย่ามาไก่เด้อ มันลมแล้วนี่
ว่าสายอีหยังนะ
ว่าเป็นหยัง
สายอีหยัง
สายไฟแต่สมัยเขาถมเพื่อนอะว่ามีโอมีพะนะว่าจะว่าแมทนะ
What are you doing?
I heard there's a tree that needs.
ให้แม่เป็นคนปลูกเด้อหลุมนี่เด้อ
Oh. Oh, wow.
บอกเราแน่เดี๋ยวพ่อหน้ามาให้กัน
What are you doing?
I'm filming.
I thought you said you were planting the tree.
I'm filming.
นี่นะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาหดก่อนมันบ่
เอาหน้ามาลงหัน
Oh.
Ah, we got to put the water in here first.
Oh. Yeah, what's this wire? Yeah, that's deadly.
It's, uh, it's the old one.
Good.
It's the big tree,นะ
Oh, yeah.
Let's guess like this, about like seven of them. Then
Seven of them?
plant from there to
Okay.
but we don't have uh, we don't have to get it one time,
Oh, yeah.
you know.
การบอก เล่า
This tree is your.
เออ
Okay.
อืม
Gotta water it every day.
Yes.
Sometimes twice per day.
Yes. This one is your your planet.
Okay.
Me is gonna be the next time. Me Nin Tape is gonna be the next time.
Okay. Okay.
All the tea, this one we can take care of together.
Okay. I like it.
Don't kill them นะ
My, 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 my.
<laughs> อ่านบอกว่าอย่าขามันนะ
Just watch for any wires. I don't want to get zapped.
บ่ขึ้นมันบ่ขึ้นดอกเขาจะตัดออก
Oh.
โอ้โห
เออ
ว้าว Ooh, perfect.
Oh.
Ah, you bring uh, the
Oh, it's over there.
the soil. Oh, okay.
ครับ ครับ
เออฟังยี่นี่นำ
อืม This way too.